แน่นอนด้านล่างนี้คือสคริปต์วิดีโอเกี่ยวกับรถถัง Type 60 ในรูปแบบภาษาไทยที่มีความยาวประมาณ 700 คำ และสามารถค้นหาได้ง่ายบนแพลตฟอร์มต่างๆ รถถังเบา Type 60 เป็นหนึ่งในยานเกราะที่มีความสำคัญในประวัติศาสตร์ของกองกำลังป้องกันตนเองญี่ปุ่น ถูกพัฒนาขึ้นในช่วงสงครามเย็น โดยมีเป้าหมายเพื่อให้สามารถใช้งานได้ในภูมิประเทศที่ยากลำบากของญี่ปุ่น และสามารถตอบสนองต่อภัยคุกคามจากรถถังข้าศึกที่อาจจะรุกล้ำเข้ามาได้ Type 60 เป็นรถถังขนาดเบาที่มีความคล่องตัวสูง มีน้ำหนักประมาณ 10.2 ตันใช้เครื่องยนต์ดีเซลมิตซูบิชิแบบ 4 จังหวะระบายความร้อนด้วยอากาศให้กำลังประมาณ 220 แรงม้า ซึ่งเพียงพอสำหรับขับเคลื่อนรถถังในสภาพภูมิประเทศที่ท้าทาย รถถังรุ่นนี้มีความเร็วสูงสุดประมาณ 55 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และสามารถวิ่งได้ไกลถึง 250 กิโลเมตร โดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงเพิ่มเติม Type 60 ได้รับการติดตั้งปืนใหญ่ขนาด 76.2 มิลลิเมตร แบบไร้แรงสะท้อนกลับ